สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนและสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋ง โกอินเตอร์ได้บ่ เป็นจังไดครับพี่น้องหลังจากที่รับชมรับฟังอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตั้งแต่มื้อแรกเนาะจนมาฮอดมื้อนี้ครับพี่น้อง ระยะเวลาสามารถพิสูจน์ได้ว่าอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับ เป็นของแท้แน่นอนในวงการนักร้องหมอลำที่อยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟัง ในหลายๆบทเพลงที่ผ่านมาครับพี่น้อง พี่น้องเชื่อบ่ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่ว่าสิร้องเพลงใดก็ตามนะครับแสดง เอ็ม วี เพลงใดก็ดังคือกันครับพี่น้อง โดยภาพรวมแล้ว ส่วนน้อยนะครับผมว่า นักร้องหนึ่งคนนะครับจิตจิตหนึ่งมาแรงเกือบทุกๆเพลงก็ว่าได้ คนที่เฮ็ดได้นั่นก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง บ่ว่าสิแสดง เอ็ม วี หรือร้องเองก็ติดหนึ่งมาแรงอย่างล่าสุดนะครับที่ร้องเพลงคู่กับพี่จินตลานะครับก็ติดหนึ่งมาแรงครับพี่น้อง นะครับนี่แหละเป็นบทพิสูจน์สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับผม อุ๋งอิ๋งโกอินเตอร์ได้บ่ อยากจะเป็นคำถามหลายๆคน บ่ต้องคาใจดอกครับพี่น้อง ว่าอุ๋งอิ๋งสิสามารถโกอินเตอร์ได้บ่ ผมอยากที่บอกพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เลยครับว่า นักร้องหลายคนนะครับ บ่ได้ติดหนึ่งมาแรงคืออุ๋งอิ๋งจังซี่เลยครับพี่น้อง นักร้องหลายคนบ่ได้ติดหนึ่งมาแรงเกือบทุกๆเพลงเกือบทุกๆ เอ็ม วี ที่อุ๋งอิ๋งแสดง เพิ่นก็ยังสามารถโกอินเตอร์ได้ เพิ่นก็ยังสามารถไปร้องไปลำนำเสียงร้องเสียงลำไปให้กับพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นที่อยู่ต่างประเทศได้คือกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมจึงมีความคิดว่า อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่สามารถนะครับนำพาเสียงร้องเสียงลำไปฝากไปต้อนพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศได้แน่นอน สำหรับทุกมื้อนี้นะครับจะต้องบอกว่า เป็นยุคของโลกโซเชียลนะครับเนาะบ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศก็สามารถเบิ่งไลฟ์สดทำการแสดงอยู่ที่ ต่างจังหวัดภาคอีสานได้หรือว่าทุกๆที่ในประเทศไทยเฮา แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ถ้าเป็นว่าตัวของอีหลาอุ๋งอิ๋งเองได้มีโอกาสนะครับ ได้นำพาเสียงร้องเสียงลำไปฝากไปต้อนพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ลองคิดเบิ่งว่า ความดีใจนะครับที่ได้เห็นตัวจริงแท้ๆของอีหลา นะครับที่อยู่หน้าเวที ที่ต่างประเทศ คิดเบิ่งว่าความดีใจสิมีส่ำใดขนาดเห็นแค่ในโลกโซเชียลนะครับเนาะยังฮักยังแพงกันขนาดนี้ นั่นก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละครับพี่น้อง นั่นแหละครับพี่น้องผมจึงอยากจะนำพาพี่น้องมาบอกว่า การที่นักร้องหนึ่งคนนะครับผมว่าทุกคนที่เกิดมา แล้วได้เข้าสู่วงการนักร้องหมอลำ ผมมีความเชื่อว่า ความคิดของแต่ละคนที่เป็นนักร้องนะครับจุดสูงสุดก็คืออยากที่โกอินเตอร์พี่น้องอยากโกอินเตอร์ไปร้องไปล่ำต่างประเทศนะครับการที่ไปต่างประเทศนะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดเขาเรียกว่าเป็นการเปิดโลกทัศน์ในมุมมองของหมอลำหรือนักร้องหนึ่งหนึ่งคน นะครับที่จะไปนำเสียงร้องเสียงลำไปให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศเพื่อได้รับชมรับฟังนำ แน่นอนครับทุกมื้อนี้นะครับต้องบอกว่า มันมีในเรื่องของโลกโซเชียลนะครับเนาะสามารถที่สื่อสารถึงกันได้แต่ กะบ่ ดีใจซ้ำได้เห็นตัวจริงนะครับตัวจริงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ไปทำการแสดงต่างประเทศ ไปให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เบิ่งไปให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เห็นผมคิดว่านี่น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับและก็เป็นการสร้างประสบการณ์ ที่ดีขึ้นสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แต่ก็บอกไว้ว่าอย่าไปโดนหลายเด้อครับเด้อนะครับถ้าได้มีโอกาสไปต่างประเทศเพราะว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ในประเทศไทยนี่มีหลายได้ละนะครับมีหลายไปโดนหลายสีทอดกันครับอย่างอย่างคักขนาดนี้นะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็ หวังว่านะครับหวังว่าในใจลึกๆนะครับ กาลเวลา กาลเวลาสิจัดสรรให้อีหลาได้ไปต่างประเทศบ้างนะครับเนาะ ไปนำเสียงร้องเสียงลำ ไปให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นรับชมรับฟังกันนะครับนี่แหละครับเป็นสิ่งที่อยากจะให้เกิดนะครับอยากจะให้เกิดกับตัวอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่ผมก็บ่แม่นว่าคนที่จะไปเนรมิตได้นะครับ ขึ้นอยู่กับกาลเวลาขึ้นอยู่กับทีมงานขึ้นอยู่กับบอสโจยมนินทร์สีน้ำผ้าอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ไปสู่ฟังฝันได้ดังใจหรือบ่นั่นขึ้นอยู่กับบอสโจยมนินทร์และทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่แหละคือสิ่งที่ผมคิดสิ่งที่ผมบอกให้ครับพ่อแม่ที่ฟังว่า มันเป็นไปได้บ่ครับพี่น้อง ผมว่านะครับเป็นความคิดที่ดีนะครับถ้าอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงนี่ครับ ที่เป็นที่ฮักของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับถ้าได้มีโอกาสนะครับไป ไปร้องไปล่ำที่ต่างประเทศนะครับนำเสียงร้องม่วนๆไปฝากไปต้อนพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นี่นะครับ ก็จะถือว่าเป็น อีกช่วงเวลาหนึ่งนะครับที่จะสามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับบ่ว่าสิเป็นในประเทศไทย หรือว่าไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในต่างประเทศ ก็จะสามารถนำพานะครับประสบการณ์นั้นนะครับมาสร้างสรรค์ผลงานเพลงให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี และสร้างสรรค์ผลงานเพลง สร้างประสบการณ์ให้กับตัวเจ้าของนี่ครับ ตัวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ได้มีวิวัฒนาการที่พัฒนาสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะผมเชื่อว่านะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สามารถนะครับ สามารถที่เป็นนักร้องที่ดี และดีและดังปังๆได้ไปอีกนานๆอีกโดนๆเลยครับพี่น้อง อยู่คู่กับวงการนักร้องหมอลำและอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปอีกได้โดนครับพี่น้อง นั่นแหละคือ สิ่งที่อุ๋งอิ๋งนะครับ หรือทีมงานชาวคณะที่ต้องการนั่นคืออยู่กับวง สร้างความสุขความสนุกสนานให้กับพ่อแม่ที่ได้อยู่ได้เบิ่งนำกันดนๆต่อไปนะครับ แน่นอนครับว่าการไป โกอินเตอร์หรือว่าไปทำการแสดงต่างประเทศ ต้องใช้ระยะเวลาหรือว่าเป็นค่าใช้จ่าย แต่ผมคิดว่าถ้ากาลเวลาหรือระยะเวลาจัดสรรให้ แน่นอนจะต้องนำพาอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ไปสู่จุดเป้าหมายอันสูงสุดได้แน่นอนครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ซะก่อนฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องบักเด็จ เพ็ชรสาระดี Channel สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ